ก้านยาวต้นนี้เริ่มแบบเป็นทรงเป็นอะไรขึ้นมากิ่งก้านสาขายอดใบออกมาเริ่มสวยแล้วครับผม ครับผมสวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ครับผม ก่อนนี้เราก็มาจะมาพ่น ยาบำรุงใบบำรุงต้น บำรุงดินบำรุงราก <coughs> รักป้องกันเชื้อรา จุดสีน้ำตาลป้องกันเพลี้ยไฟใน ป้องกันเพลี้ยไฟครับผม พ่นไปเลยครับนี่ครับ ก้านยาวครับใบสวยใบเริ่มออกมาสวยเริ่มออกมาดีแล้วครับ อย่างออกมาดีออกมาสวยแล้ว พ่นไปเลย พ่นไปให้รอบๆแล้วครับ อะมิโนโปรตีน บำรุงใบ บำรุงต้นบำรุงดินครับ พ่นไปรอบๆแล้วครับนี่ครับยอดเริ่มไปเริ่มดีเริ่มสวยแล้วครับ ก้านยาว ปลูกไว้ต้นเดียวครับก้านยาวต้นนี้ นี่ก็ใบ ใบเริ่มออกมาแล้วครับยอดเริ่มออกมาแล้วเริ่มแทงออกมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้องที่ว่าที่กดติดตามผมหรือ ดูคลิปผมต่อเนื่องก็ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไป ไปแต่ละอาทิตย์ไปแต่ละ สิบห้าวันหรือไปแต่ละเดือนครับซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับผม นี่ครับฉีดพ่นไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวชื่อยาชื่ออะไรผมก็จะลง ลงไปใต้คลิปให้พี่น้องดูครับ ซึ่งตอนนี้ผมพ่นผมก็จะเรียกชื่อแบบชื่อยาชื่อแบบปกติเรียกง่ายๆเดี๋ยวชื่อยาสามัญอะไรผมก็ จะลงไปใต้คลิปให้พี่น้องดูครับ เพื่อจะได้เข้าใจกันง่ายๆครับผมทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดู เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันครับผมทำผิดทำถูกมั่งก็ ต้องขออภัยไม่ว่านะครับเพราะผมทำสไตล์แบบแนวๆชาวบ้านพื้นบ้านครับ ไม่ได้ทำแบบสไตล์วิชาการนักวิชาการอะไรครับผม ทำแบบสไตล์ชาวสวนบ้านๆ พ่นไปรอบๆเลย ต้นนี้ทั้งใบทั้งยอดออกมาสวยงามมาก ไอ้ต้นมะละกอข้างๆนี้ก็โตเอาโตเอา ลูกกระดกดีเหมือนกันครับ ต้นนี้ก็แตกยอดออกมาสะพรั่งเลยครับนี่ครับแตกยอดออกมาสะพรั่งเลย แตกยอดออกมาทุกกิ่งทุกอะไรสวยงามมากครับ นะครับอะมิโนโปรตีน พ่นบำรุงใบบำรุงต้นบำรุงดินบำรุงบำรุงราก พ่นมันไปครับ ตัวป้องกันเพลี้ยไฟ แล้วก็ป้องกันเชื้อราจุดสีน้ำตาล พ่นทีเดียวสามตัวไปเลยครับ ผมพ่นผมก็จะไม่ไม่พ่นมันเกินเก้าโมงครับผมก็จะพ่นอยู่ประมาณหกโมงกว่า เจ็ดโมงแปดโมงครึ่งนี่ผมก็พ่นเสร็จแล้วครับ พอหลังจากเก้าโมงไปแล้วก็ใบปากใบมันก็จะปิดแล้วครับ ปากใบมันก็จะห่อห่อเหี่ยวแล้วพ่นตอนนั้นมันก็ มันไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่า ปากใบไม้ใบทุเรียนปิดแล้วครับมันก็ไม่ได้รับอาหารไม่ได้กินอาหาร แล้วก็พ่นมันแต่เช้าๆนี่แหละครับผม พวกเพลี้ยพวกเชื้อราแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน ผมก็เรียกตามที่ฉลากยาที่ผมซื้อมาแล้วครับเรียกง่ายๆไม่ต้อง วุ่นวายวิชาการอะไรมากมายครับ ทำใบดีต้นดี พอครบอายุมันจะมีลูกมีลูกให้เราก็แค่นี้ก็พอใจแล้วครับผม ปุ๋ยยามีเยอะแยะพี่น้องก็พิจารณาดูกัน แล้วแต่ครับหลายยี่ห้อหลายชนิด เล่งใบเล่งต้นเล่งรากเล่งอะไรก็ ซื้อๆก็พิจารณาดูครับเอาที่เราไว้ใจแล้วก็ดูมั่นใจมากที่สุดครับผม ตอนนี้ใบเริ่มแก่แล้วครับกิ่งออกมาสวยเลยครับ ใบเริ่มแก่แล้ว รอแตกยอดใหม่ครับ พ่นไปรอบๆเลย พ่นไปเลยตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดอ่อนมาแล้วครับถือว่าติดลมเงาะอยู่ หลายเดือนครับหกเจ็ดเดือนครับ แต่พัฒนาการรู้สึกว่า จะไปได้ช้า ไปได้ช้ามากพัฒนาการไปได้ช้ามากครับ มันแตกยอดอ่อนแต่คือ นี่ครับ แตกยอดแตก แตกยอดอ่อนแตกใบอ่อนออกมาแต่ ยอดมันไม่พุ่งครับ ยอดมันไม่พุ่งผมก็เลย ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากมายครับนี่ครับปลูกใหม่เลยครับ ปลูกใหม่ปลูกทดแทนไปเลยครับเราไม่ต้องไปเสียเวลา รอมันแล้วก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรมันมากมาย ยอดไม่พุ่งหรือมันจะเป็นด้วยสาเหตุอะไรผมก็ไม่รู้ ถ้าท่าน ไหนหรือพี่น้องคนไหนรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยครับเพื่อจะได้เป็นวิทยาทานแก่พี่น้อง กันต่อๆไปครับผม ปลูกใหม่เลยครับ นี่ครับ เอามาปลูกใหม่เลย ตัดปัญหามันทิ้งไปเลยครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็ เขามีปลูกทุเรียนคู่แล้วอีก ปลูกสามต้นปลูกสองต้นก็ ก็เราเอามาใช้ได้ครับเอามาใช้ได้กับกับต้นทุเรียนที่ว่าเราดูแล้วไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง ถึงผมก็ไม่อยากจะไปรอเวลาตรงนั้นครับ ไปรอตรงนั้นมันเสียเวลาครับ ปลูกใหม่สบายใจฝ่าครับผม อันนี้ก็ใบเริ่มออกมา แผ่ขยาย เป็นใบประหลาดใบเริ่มแก่แล้วครับ ฉีดพ่นไปเลย ฉีดพ่นไปรอบๆตรงพุ่มเลยครับ นี่ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามสิงหาคมครับ สวยงามครับฉีดพ่นลำต้นไปเลยครับใต้ตรงพุ่มฉีดไปให้หมดเลยครับ ฉีดลงโคนฉีดลงโคนไปเลยครับ อันนี้ทั้งแตกยอดใหม่ทั้งเป็นใบเพสลาดทั้ง ใบเก่าใบใหม่ก็บำรุงดูแลกันไปครับ อันนี้ใบเริ่มมีออกมาใหญ่ออกมาดีมั้งแล้วครับ นี่ครับเริ่มเริ่มเริ่มเป็นใบใหญ่ใบใบใบกลางใบใหญ่แล้วครับ ซึ่งเนี่ยครับที่ว่า ผมไม่ได้พ่นดูแลป้องกันมันตั้งแต่ที่แรกใบมันจะเป็น เล็กๆก้านๆแบบนี้นะครับ ผมมาดูแลมันหลังสิบเดือนไปแล้ว อันนี้ใบใบใบใหม่ยอดใหม่มันก็ ออกมาดีแล้วครับออกมาใหญ่แล้วครับ ซึ่งก็ใช้ระยะเวลา นานครับหลายเดือนครับพอเราจะได้ใบแบบนี้ พอเราจะได้ แบบที่เราต้องการครับก็ พี่น้องที่ซื้อปุ๋ยซื้อยาพ่นยาฉีดอะไรไปแก้ไขก็ไม่ต้องใจร้อนครับ เราค่อยๆเรียนรู้กันไปเพราะว่าการพ่นการดูแลการบำรุงมันมันไม่ใช่ว่าจะฉีดออกมา หนึ่งครั้งสองครั้งแล้วใบมันจะเป็นอย่างที่เราต้องการมันไม่ใช่ครับมันต้องใช้ระยะเวลา การฉีดการพ่นการบำรุงดูแลกันระยะเวลาหลายเดือนครับผม ก็เหมือนของผมต้นนี้แหละครับเนี่ยครับ จากที่มันเป็นใบฝอยๆเล็กๆแบบนี้ใบก้านใบที่ผมเป็น พวกเชื้อรามั่งพวกแมลงลงมั่ง ไอ้พวกเชื้อราแมลงอะไรที่ผมก็ใช้อยู่สองชนิดนะครับ ผมก็ไอ้ป้องกันเชื้อราจุดสีน้ำตาล แล้วก็ป้องกันเพลี้ยไฟ ก็ใช้อยู่สองอย่างครับใบมันเล็กๆว่าผมจะ บำรุงดูแลให้ใบมันออกมาเป็นแบบนี้ก็ ใช้ระยะเวลานานหลายเดือนครับ ซึ่งก็ไม่ต้องใจร้อนกับมันครับเพราะว่าเราฉีดมันครั้งสองครั้งไอ้ใบเก่ามันเสียก็คือมันก็เสียไปเลย ผมบอกเลยครับใบเก่ามันเสียมันก็เสียไปเลยแล้วก็มาดูแลบำรุง ใบใหม่ยอดใหม่มันเท่านั้นครับที่ว่าเราถึงจะเห็น มันออกมาดีซึ่งมันก็ใช้ระยะเวลา หลายเดือนอยู่ครับ สองเดือนสามเดือน อะไรไปนู่นแล้วครับมึงก็ ซื้อยาซื้ออะไรไปบำรุงอะไรมันใหม่ๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับฉีดพ่น สองครั้งสามครั้งมันอาจจะยังไม่เห็นผลครับแต่มันอาจเห็นผลนู่นครับ ห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งอะไรไปนู่นครับ ครับผม ต้นนี้ใบยอดออกมาสวยงามมากหนักใบแล้วครับบำรุงดูแลมันอย่างดีครับผม อันนี้ถึงผมดูแลบำรุงรักษามันอย่างดี ถามว่ามีพวกเชื้อราไหม มันก็มีครับผม เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูครับ เพราะว่าหน้าฝนครับมันป้องกันมันดูแลยาก มันดูแลป้องกันยากแต่ผมก็พยายามดูแล และป้องกันมันมันมันให้อย่างสม่ำเสมอครับ เดี๋ยวดูครับว่า ไอ้ที่ใบที่ว่าเนี่ยครับ ขนาดผมดูแลป้องกันมันอย่างดีมันก็ยังมีเป็นเชื้อราจุดสีน้ำตาล พวกเพลี้ยพวกแมลงมันยังมากินใบให้ผมเห็นครับเนี่ยครับถ้ามันเป็นพวก พวกเพลี้ยไฟลงหรืออะไรลงใบมันก็จะ เป็นหงิกๆงอๆแบบนี้นะครับนะครับ เป็นรูเป็นพุนหงิกๆงอๆแบบนี้มันจะทำให้ใบเสียไปเลยครับ นี่ครับเนี่ยครับลักษณะดูเลยเลยครับ ถ้าใบมันเสียแบบนี้ก็คือมันมันมันเสียแล้วเสียเลยครับ เราก็ ไปป้องกันบำรุงดูแล ใบมันชุดต่อไปครับผมนี่ขนาดผมดูแลผมพ่นผมป้องกันมันอย่างดีอาทิตย์ ทุกอาทิตย์เนี่ยครับ นี่ครับใบมันก็จะเสียหงิกอย่างนี้ไปเลยมัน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 ไม่หายนะครับต้องล้อมสลัดใบทิ้งแล้วช่วงหน้าฝนนี่ผมบอกแล้วครับดูแล ยากยากมากดูแลลำบากมากครับที่ว่าจะ ป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงป้องกันเชื้อรา เพราะเราพ่นมันไม่ไปตรงจังหวะมันบางทีเราเจ็ดวันพ่นมันพ่นเจ็ดวันไม่ได้สิบวันพ่นสิบวันมันพ่นไม่ได้ต้อง เลยระยะเวลาไปสิบกว่าวันนู่นครับ ซึ่งก็ยามก็หมดฤทธิ์พอดีพูดตรงๆเลยครับ พูดตรงๆง่ายๆเลยระยะลาหลายวันก็ยาพวกยาพวกอะไรมันก็หมดฤทธิ์หมดอะไรมันไปพอดี มันก็เลยเป็นโอกาสให้พวกเพลี้ยพวกเชื้อราพวกแมลงมาลงมาอะไรใบของเราครับ อันนี้ก็ต้องพ่นดูแลกันต่อไป พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วครับผม นะครับผมก็พยายามทำดีที่สุดแล้วครับผมมันแต่มันก็ยังมีมีก็ไม่เป็นไร แล้วก็ดูแลบำรุงใบใหม่ยอดใหม่อะไรมันไป เนี่ยครับมันก็เป็นห้อยระยะที่ผมเห็นครับ ต้นนี้ก็แตกยอดอ่อนออกมาใหม่ใบ สะพรั่งเลยครับนี่ครับแตกยอดออกมาใหม่ครับสวยเลยครับ แตกทุกกิ่งทุกกาเลยครับก็พ่นบำรุงมันไปครับ บำรุงใบบำรุงยอด ป้องกันเชื้อราป้องกันเพลี้ย ผมก็ใช้อยู่แค่นี้แหล้วครับหลักๆแล้วผมก็จะมาพ่นไอ้ตัว ป้องกันแมลงกินใบ แยกออกมาต่างหากตอนเย็นๆครับ อันนี้ผมก็ใช้สามตัวสามตัวรวมกันเลยครับ อะมิโนโปรตีน ป้องกันเชื้อราจุดสีน้ำตาล แล้วก็ป้องกันเพลี้ยไฟในพริกในฝ้ายอะไรแบบนั้นแหละครับ ตามที่ฉลากข้างขวดก็เขียนมาแล้วแหละครับ ง่ายที่สุด พ่นไปรอบๆแล้วครับ แตกยอดออกมาสวยเลยครับ พ่นมันให้ทั่วๆไปเลยครับ เราอย่าไปลืมพ่นอันไหนนะครับเราลืมพ่นอันไหนก็ เดี๋ยวเป็นเรื่องครับ พวกแมลงพวกเชื้อราลงมาพอดีเลย พ่นไปเลย ครับผมทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผมตามสไตล์เพชรพาแนว channel ครับ ไม่ต้องมีหลักวิชาการอะไรมากมาย เน้นเราทำแบบชาวสวน ทำสะดวกง่าย เห็นแล้วสบายตาสบายใจ ครับผมก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันครับ ครับผมก็จบคลิปกันแค่นี้ครับผมสำหรับการฉีดยาบำรุงอะมิโน โปรตีนและก็ป้องกันเพลี้ยไฟ ในพริกในข้าวในอะไรก็ทั้งหลายก็แล้วแต่ครับ แล้วก็ป้องกันเชื้อราจุดสีน้ำตาลครับผมครับผมจบคลิปครับ สวย